สวัสดีเจ้า อ้อมรัตนังเจ้า อ้อมเป็นนักร้องมาจากเชียงใหม่นะเจ้ามาพร้อมกับสาวงามจ้างฟ้อน วันนี้เหมือนเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเลยนะเจ้า เป็นตัวแทนหมู่บ้านตรงฝั่งภาคเหนือ มานำเสนอความงดงามของดินแดนล้านนา ผ่านทางเสียงเพลงให้ทุกท่านได้รับฟังและรับชมไปพร้อมๆกันนะเจ้า ดังนั้นในช่วงเกือบๆหนึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยอ้อมจะขออนุญาตอู้ภาษากำเมืองนะเจ้าแล้วก็ฮ้องเพลงกำเมืองเพื่อที่จะได้เหมือนปาทุกท่านขึ้นไปแอวตรงภาคเหนือด้วยกันนะเจ้า ซึ่งปีนี้โซนฝั่งภาคเหนือนะเจ้าเรานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับปีใหม่เมืองหรือว่าสงกรานต์เจ้า ของทางเหนือฮ้องว่าปีใหม่เมืองนะเจ้า แต่บ่ฮ้องเพลงปีใหม่เมืองเตื้อเดี๋ยวเอาไว้ช่วงท้ายๆ เพลงต่อไปจะเลือกเป็นเพลงอมตะของดินแดนล้านนา ถ่ายทอดผ่านทางเสียงเพลงอมตะนี้ที่มั่นใจว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ด้านหน้านี้ รู้จักเพลงนี้และน่าจะร้องไปพร้อมๆกันได้นะเจ้า ไปแอวเจียงใหม่กันก่อนเนาะ นิราศเวียงพิงค์เจ้า ท่านใดอยากจะฟ้อนไปกันเจิญได้นะเจ้า ข้างหน้าบอกว่าฟ้อนไปตัว โอ้เวียงพิงดังเวียงสวรรค์ สวยกว่าถ้อยคำเสกสรรที่พันรนาเปรียบเปรย แดนไหนอื่นหมื่นแสนบ่แม้นได้เลยเฮานี้สุดหาถ้อยเอ่ย เปรียบเปรยงามนั้นได้ นา หากใครแม้นเที่ยวไปได้เห็นสักครา เขาคงจะจำติดตาตรึงอุราไม่เคยเสื่อมคลาย โอ้เวียงพิงคือปิงสุดงาม สวยอยู่บ่เคยเสื่อมสางช่างงามซึ้งใจบ่ไหว น้ำใสเย็น มองเห็นจนพื้นหาดทราย ปลาน้อยแหวกฝูงกระจาย อยู่ในธารานาชม ช่างพาฝัน งามนั้นชวนฉันชื่นชม ช่างพลอยคลายความเศร้าตรม นั่งชมน้ำปิงสุขใจ เมื่อลำน้ำเฮาไปแอวดอยผาเงิบชวนเพลินใช่น้อยแอวดอยแสนเพลินกระไร มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไพรยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปาน โอ้เวียงพิงแม้นฉันจากไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแห่งกาล บ่ได้ทำให้ข้าลืม เมื่อลำน้ำเฮาไปแอวดอยผาเงิบชวนเพลินใช่น้อยแอวดอยแสนเพลินกระไร มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไพรยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปาน โอ้เวียงพิงแม้นฉันจากไปแสนนาน แต่ความหมุนเวียนแห่งกาล บ่ได้ทำให้ข้าลืม ขอบคุณเจ้านิราศเวียงพิงค์นะเจ้า